ตลาดที่โคตรใกล้กรุงเทพมีรถไฟฟ้าเกือบจะถึงด้วยนะคะ เป็นทางตลาดขายปลีกและขายส่งนะคะ ของเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆ โลละห้าร้อยยี่สิบนะ ไปกินในร้านอาหารนี้โลเป็นพันเลยอินทรีสดโลละร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นนะ มีการแย่งกันซื้อเกิดขึ้นปลาทูลังนะคะ โลละหกสิบบาทเอง จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ ถูกมากเลยอะโลห้าห้าบาทเองนะคะ ปูม้า แช่ก็ร้อยห้าสิบก็มี จานจานก็มีนะคะ จานละร้อยบาทร้อยยี่สิบเท่านั้นโอ้โหปลาโอห้าตัวร้อยหนึ่งนะปลาโอโลละเจ็ดห้าปลาอังเกยร้อยเจ็ดสิบโหตาใสๆเลยทุกคนปลาเก๋าโลละร้อยก็มี มีให้เลือกนับร้านไม่ถูกเลย เยอะมาก หลังตลาดจะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จะมีน้าๆมาตกปลากันตั้งแต่เช้า มาแอบดู นี่คือผลงานใช่ไหมคะ เที่ยวตลาดที่โคตรใกล้กรุงเทพ มีรถไฟฟ้าเกือบจะถึงด้วยนะคะ ตลาดบางฆ้องและตลาดปากน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีของทะเลขายเช้าๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
ที่นี่อยู่ใกล้กรุงเทพแค่ปากน้ำสมุทรปราการเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครกลัวรถติดขึ้นรถไฟฟ้ามาก็ได้อีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ
มาดูหอยแครงกันก่อนดีกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะสำหรับตัวเล็กไซส์ใหญ่ขึ้นก็เป็นสองร้อย สองร้อยสิบ สองยี่โอ้ใหญ่สุดใหญ่สุดสองเจ็ดนะคะปลาตับเต่ายังมีเลยอะตัวเล็กๆอะหกสิบบาทปลากดหกสิบปลาจวดก็หกสิบกุเลาไซส์นี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะปลาหางเหลืองนะคะสี่สิบบาทนะคะปูกระตอยโลละหกสิบบาทนะคะโลร้อยยี่สิบอะกุ้งแม่น้ำเล็กนี่เอาไปทอดนะเด็ดเลย นี่เป็นร้านปลาหมึกเริ่มต้นกิโลละสองร้อยนะคะปลาหมึกไซส์นี้โลสองร้อยใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้สามเจ็ดนะถ้าอยากได้ปูเป็นๆนะมีหลากหลายไซส์เลือกนะคะเริ่มตั้งแต่สี่ร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไซส์ใหญ่สุด เจ็ดถึงแปด ขีดเลยโหกล้ามกล้ามพี่แน่นมากกล้ามพี่ใหญ่มากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะไซส์นี้ น็อกก็มีนะคะจานละสามร้อยห้าสิบโลกว่าเลยนะไข่ด้วยนะเหลืองๆกุ้งเป็นๆก็มีนะคะตลาดนี้ตลาดปากน้ำเป็นตลาดดั้งเดิมของที่นี่นะกุ้งกองละหนึ่งร้อยบาทกุ้งแม่น้ำนะคะเริ่มต้นสองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบไซส์นี้สี่ร้อยยี่สิบก็ใหญ่สี่ร้อยยี่สิบโอ้โห มีกุ้งให้เลือกหลายร้านนะคะ มาลองดูได้ สองสี่สองห้าสองแปดไซส์เล็กๆก็มีนะคะ มาเลือกได้มีหลายไซส์มาก แบบนิ่มๆ ก็จะถูกหน่อยหนึ่ง นี่ร้านนี้มีปลาแดงขายด้วยนะคะ โลละหกสิบบาท ปลาจาระเม็ดไซส์เล็ก ไซส์นี้นะคะ โลละหกสิบบาท ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาโลละร้อยเดียวเองจาระเม็ดขาวด้วยนะ แต่เป็นไซส์เล็กนะคะ ถ้าเป็นจาระเม็ดดำจะเป็นร้อยสามสิบนะคะ มีปลาเก๋าโลละร้อยก็มี อินทรีร้อยแปดสิบโอ้โหที่นี่ อินทรีก็ไม่แพงนะ ร้อยแปดสิบเท่านั้น สากเหลือง แปดสิบบาท ปลาหางแข็งโลละห้าสิบบาทนะคะ โอ้ปลาราคาไม่แพงนะคะ มาซื้อได้ทั้งวันเลยนะคะ ปูม้าน็อกกิโลละสองแปดนะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ และเนื้อปูขาวๆ กันเชียงปูม้าครึ่งโลห้าร้อยนะคะ โอ้ ราคาใช้ได้นะ เนี่ยเป็นเนื้อปูก็สองแปด ครึ่งโล นิ้วปูร้อยแปดสิบเท่านั้น ไข่ปูม้านะ ถุงละร้อยหกสิบเท่านั้นนะ เอาไปทำข้าวผัดได้ โอ้หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ กิโลละสี่สิบบาทเองนะคะ หอยลายตัวใหญ่มาก โลละร้อยเท่านั้นนะ น้องเป็นๆอยู่เลยอ่ะ เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยอะไซส์นี้ หอยสังโลละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น สามโลสองร้อยนะ มาซื้อกันได้นี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก คู่สามโลร้อยก็มีนะคะ หอยแครงสองสาม ตัวใหญ่ๆแบบนี้ สองยี่ เป็นตัวย่อมนะคะ บางที่เรียกหอยหวานนะ โลละร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบนะคะ หูร้านนี้หมึกเยอะมาก นี่มันโคตรหมึก ปูม้า แช่ก็ร้อยห้าสิบก็มี ใครอยากเอาหมึกไปทำหมึกย่างนะคะ ตลาดนี้ โหมีหลากหลายจริงๆค่ะ กุ้งที่นี่นะคะ สดสดสวยๆ โลละสองร้อยสามสิบสองร้อยเจ็ดสิบ นี่ ถ้าเป็นสามร้อยห้าสิบจะเป็นไซส์นี้นะ ที่นี่ ร้านขายอาหารทะเลมีหลายร้านนะ มีปลาโอตัวใหญ่ๆโอ้คิดว่ามีแต่ที่ตราดนะ ราคานี้แปดสิบบาทก็มีที่นี่ ตลาดปากน้ำเท่านั้นเอง ใกล้กรุงเทพมากๆเลยนะคะ จานละเม็ดร้อยสามสิบ เก้าสิบบาทมันคือปลาโลละเก้าสิบบาทนะปลาริวกิว นี่ น้ำดอกไม้หรือปลาสากนะเริ่มต้นกิโลละเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง อินทรีกับเก๋าใหญ่ด้วยนะคะ สองร้อยสี่สิบ โห เก๋าสามร้อยตัวใหญ่ ใหญ่ถึงใหญ่มากแอบดูนี่ โลสามร้อยนะคะเก๋าใหญ่ หอยเชลล์โลละหนึ่งร้อยบาทที่นี่นะคะ นี่ ปูที่แกะเป็นถุงก็มีนะคะ ตลาดนี้จะเป็นปูตายซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมี ปลาแปลกๆหลายอย่างอย่างสีเสียดนี่โลละห้าสิบบาทเท่านั้นนะสำหรับปลาหมึกนะคะร้อยแปดสิบก็มีนะปลาหมึกมีหลากหลายมากจริงตลาดนี้กุ้งเป็นก็มีหลายร้านเลยเริ่มต้นไม่ถึงสามร้อยก็มีนะคะสามร้อยก็เป็นไซส์แบบ ย่างกินละ โลเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
อันนี้ร้อยแปดสิบบาทครับผม
ร้อยแปดสิบบาทแล้วถ้าตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้สองร้อยครับผม
สองร้อย ไซส์นี้นะคะสามห้านะคะสวยๆ
อยู่ประมาณ
อืม สิบสามตัวโลถ้าเป็นแบบตายร้อยแปดสิบเท่านั้นนะ ได้กุ้งแม่น้ำกินแค่ร้อยแปดสิบเท่านั้น เริ่มต้นร้อยสี่สิบบาทก็มีนี่ ไซส์เล็กนะ เอาไปผัดไปทอดได้ สองสี่สวยๆเลยนะคะกุ้ง กุ้งน่าซื้อมากๆเลย นี่ไซส์นี้สามร้อยห้าสิบค่ะ ตลาดปากน้ำนะคะก็มีของทะเลสดๆค่อนข้างหลากหลายเลย เริ่มขายตั้งแต่ตีสองนะคะก็มาหาซื้อของสดกันได้จากตลาดปากน้ำนะคะเดินมานิดเดียวก็ถึงอีกตลาดหนึ่งแล้ว ชื่อว่าตลาดบางฆ้อง ตลาดนี้คึกคักตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ ของทะเลสดๆมีเลือกเพียบเลยวันก่อนมาดูแล้วหนึ่งรอบนะคะ หอยก็เริ่มต้นโลละร้อยหกสิบหอยแมงภู่สามโลร้อยก็มีนะคะตลาดนี้อินทรีสดโลละร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นนะร้านนี้มีกระพงไซส์เล็กขึ้นไปถึงไซส์ใหญ่เลยนะคะ กระพงทะเลตัวใหญ่โลละสองร้อยบาทเท่านั้นกระพงแดงโลละร้อยแปดสิบ ไม่ต้องไปไกลเลยซื้อใกล้ๆกรุงเทพนี่ก็ได้ กระพงทะเลไซส์เล็กตัวละร้อยสามสิบก็มีนะคะ ปลาอินทรีเบ็ดโลละสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสี่สิบเท่านั้น กระพงทะเลนะ ที่นี่สดมากโลละร้อยเก้าห้า เก๋าสองร้อยยี่สิบ เก๋าเล็กก็โลละร้อยยี่สิบก็มีนะคะ กระพงแบบเยอะมากที่นี่ของทะเลสดเพียบโอ้โห น้องตัวใหญ่มากโลละร้อยแปดสิบเท่านั้น มีการแย่งกันซื้อเกิดขึ้นปลาทูลังนะคะ โลละหกสิบบาทเอง จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ นี่ประมาณหกโมงเองนะคะปลาหมึกตลาดนี้นะคะ มีหลายร้านนะคะ สองร้อยบาทก็ซื้อกินได้แล้วนี่ สองแปดนะคะ ตัวไซส์นี้ร้อยแปดสิบก็มี ร้านหมึก ต่องหนิงปากน้ำ โคตรหมึก มีเลือกหลากหลายมากราคาก็ไม่ได้แพงนะ หนวดปลาหมึกร้อยยี่สิบใครอยากเอาไปย่างนะหนวดปลาหมึกย่าง คอกลม หมึกเปรู แปดสิบเท่านั้น แล้วเราก็มาเจอหูปลาเก๋าใหญ่มากร้านนี้ปลากระบางโลละร้อยเท่านั้นนะปลาเก๋าสด ไซส์สองสามโลสองร้อยสี่สิบนะเก๋าใหญ่สองเจ็ดเท่านั้น น้องใหญ่มากดูดิดูดิโอ้ตัวยันใหญ่มากเลย ดูดิ โห ปลาดุกร้อยสามสิบนี่แค่หัวนะ เอ้ย ปลากระพงทะเลร้อยสามสิบนะคะกระพงแดงสดร้อยเก้าสิบ มาเรื่อยๆ เจอร้านอาหารทะเลอีกแล้ว อินทรีสองหกสองสอง ปลาไซ ร้อยหกสิบนะคะ สักดำนะโลละเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นปลาดาบก็มี กระเบนร้อยห้าสิบ กระพงร้อยแปดสิบ สดสดเลยโหมีปลาเลือกเพียบหลากหลายแชบ๊วยโลละสี่ร้อยยี่สิบ ตาเดียวร้อยห้าสิบนะ โฉมงามโลละเจ็ดสิบบาทเกยร้อยแปดสิบเท่านั้นนะ ปลาโอโลละเจ็ดห้า ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ อินซีเบ็ดสองร้อยห้าสิบนะคะ นี่ ปลาอังเกยร้อยเจ็ดสิบหูตาใสๆเลยทุกคน มีกุ้งหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะ ร้อยสิบบาทสดๆเลยเอาไปตกปลาได้มีตั้งแต่สองร้อยก็สามารถเอาไปผัดกินได้แล้ว สามร้อยนะคะไซส์นี้ ตลาดบางฆ้อง แชบ๊วยทะเลโลละสองร้อยห้าสิบ อุ้ยราคาเท่ากุ้งขาวเลยนะ
แต่กุ้งขาว
<laughs> นี่โลห้าห้าเองเหรอ ถูกมากเลยอะ ถ้าเป็นขายส่งก็สี่สิบห้าบาทก็มีนะคะ ปลาเต่าเต้ย หายากมากโลละห้าร้อยแปดสิบเท่านั้น ดูดิ ไซส์นี้นะ ใหญ่กว่ามืออีก สดๆด้วยค่ะ ส่วนจาระเม็ดอยู่ที่สองร้อยนะคะ จาระเม็ดดำ เห็ดโคนร้อยหกสิบ สองร้อยก็มีนะ ปลาเก๋าตัวใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่นะ โลละสองร้อยหกสิบเท่านั้น ปลาทูลังตัวสวยๆนะ แปดสิบบาท ปลาทูลังโลละร้อยนะคะ ปลาทูโป๊อยู่ที่ร้อยสามสิบนะคะ ปูม้าไข่สองยี่นะคะ ร้อยแปดสิบก็มีไซส์เล็ก ลิ้นหมากิโลละร้อยห้าสิบนะคะ ปลาเต่าเต้ยเจออีกแล้ว โลละห้าร้อยยี่สิบนะ ไปกินในร้านอาหารนี้โลเป็นพันเลย ปูนิ่มโลละร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จานจานก็มีนะคะ จานละร้อยบาทร้อยยี่สิบเท่านั้น โอ้โหพระโอตั้งห้าตัวร้อยหนึ่งนะ โอ้โห ปูทะเลนะคะ โลสี่ร้อยก็มีนะ สี่ร้อยนะ ไซส์นี้ เป็นตัวผู้นะคะ สี่ร้อยหกร้อยถ้าเป็นแช่แข็งสามร้อย ปลาน้ำจืดอะก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลย สำหรับตลาดนี้ โห ปลากายตัวใหญ่มาก ใช่ไหมคะปลากายใช่ปะ โลอะไรเหรอคะ ร้อยสามสิบ ถ้าเป็นเนื้อสามร้อยสามสิบนะคะโห นี่ปลากายตัวใหญ่มากๆ โลร้อยสามสิบเท่านั้นนะ ดูอย่างนี้เลยนะ แล้วถ้าอย่างเงี้ยคะ
จะเป็นตัวปลาฉลาดค่ะโลละร้อยยี่สิบค่ะตัวปลามันจะแพง
ปลาฉลาดนะโลร้อยยี่สิบนะคะ อืมปลานิลที่นี่โลละห้าสิบบาทตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นๆสี่สิบห้าบาทก็มีนะคะ ไซส์เล็กลงมา ปลาในโลละห้าสิบบาทน้องอ้วนน้องไข่อยู่อ่ะ ปลาตะเพียนใหญ่โลละห้าสิบห้าบาทตลาดนี้เป็นทางตลาดขายปลีกและขายส่งนะคะ ของเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆ นี่เป็นปลาสลิดบางบ่อ
ใช่ครับหมักเกลือแล้ว
หมักเกลือแล้ว ถุงละเจ็ดร้อยเจ็ดห้า ห้ากิโลนะ สีฟ้าเจ็ดร้อยยี่สิบห้ามีผักแบบขายส่งด้วยนะคะ ตลาดบางฆ้องนะคะ ขายตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองไปจนถึงทั้งวันนะคะ แล้วตอนเย็นประมาณหกโมงก็เป็นตลาดขายส่งนะคะ อยากได้ของทะเลสดๆ ใกล้กรุงเทพสุดๆ คือรถไฟฟ้ามาก็ได้นะคะ ก็ลองมาตลาดนี้ และใกล้ๆกันก็คือตลาดปากน้ำนั่นเอง ของสดมีให้เลือกหลากหลายจริงๆค่ะ หลังตลาดบางฆ้องจะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จะมีน้าๆมาตกปลากันตั้งแต่เช้า เดี๋ยวไปดูว่าเขาได้ปลาอะไรกันนะคะ บรรยากาศดีมาก ใครอยากมานั่งปล่อยอารมณ์ริมแม่น้ำก็ได้ ไปแอบดู นี่คือผลงานใช่ไหมคะ ปลากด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 นั่นเอง โอ้ยคันน้าเบลเลอร์เลย
ต้องใช้คันใหญ่
อืม
คันเล็ก มันเหวี่ยงไม่ไกลอ่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจตื่นเช้าไปทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ